สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักนะครับที่นอนลมป้องกันแผลกดทับแบบลอนนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ขายดีในร้านนะครับก็สามารถที่จะป้องกันแผลกดทับได้นะครับในผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุนะครับที่ต้องนอนติดเตียงเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ข้อดีของแบบลอนก็คือถ้า มีการรั่วที่ลอนลูกใดลูกหนึ่งนะครับตัวลอนอื่นๆก็ยังสามารถทำงานได้ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ รับประกันตัวปั๊มลม2ปีนะครับแล้วก็ที่นอนรับประกัน1ปีแล้วก็มีอะไหล่นะครับสำหรับเปลี่ยนลูกลอนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้เขาก็จะห่อมาสวยงามนะพลาสติกนี้นะครับ ข้างในชุดนะครับก็ประกอบไปด้วยนี่ ที่นอนนะครับกับปั๊มลมนะครับ โอ้โห ขนาดใหญ่เลยนะครับ น่าจะเท่าเตียง อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันครับ นี่นะครับหลังจากที่เราปูออกมาแล้วนะครับนี่นะครับฝั่งหัวเตียงนะครับนี่ฝั่งท้ายเตียงนะครับตัวนี้จะเป็นเท้านะครับตำแหน่งของเท้าเนี่ย ให้สายอยู่ที่ตำแหน่งของเท้านะครับ เพราะว่ามันจะต้องมาวางกับเครื่องครับเสียงจะได้ไม่รบกวน คนไข้นะครับ นี่ก็ดีนะอันนี้เขามีสายลมต่อมาให้แล้วนะครับจากตัวที่นอนเลย เราก็เพียงเอาสายลมนะครับตัวเนี้ย ต่อเข้ากับ ปั๊มลมนะครับ เราจะต่อยังไงก็ได้นะครับสลับหัวซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ดีนะครับเนี่ยปรับ ความแรงของปั๊มลมได้ถึง10ระดับเลยผมจะเปิดไปที่เลข10เลยนะครับเพื่อที่จะให้มันพองเร็วๆนะครับ ลักษณะการพองของเขาก็จะยุบพองสลับกันเป็นลูกๆไปนะครับเป็นลูกๆไป นี่ค่อยๆพองไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับให้เขาค่อยๆพองไปให้มันเต็มก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปิดลมเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้สวยงามเลยนะครับถ้าจะมาจับดูนะเราจะรู้ว่าเนี่ยมันจะยุบพองสลับกันนะครับอันนี้จะพองอันนี้จะยุบนะครับ ตัวนี้คนไข้สามารถนอนได้เลยนะคนไข้นอนได้เลยนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันตึงเกินไปนะครับเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยปรับความดันของลมได้นะครับอาจจะไปสัก เลข7ก็ได้นะครับให้มันยุบ ให้มันพอดีกับที่คนไข้นะครับอาจจะต้องสังเกตเอานะครับหรือว่าเราถามสอบถามเอาก็ได้นะครับ ถ้าคนไข้หรือผู้สูงอายุพูดได้นะครับยังพูดได้ก็สอบถามเอา ถ้าพูดไม่ได้ก็สังเกตเอานะครับว่านอนสบายหรือเปล่านะครับ ในลักษณะนี้เองนะครับก็สวยงามครับนอนได้นะครับสามารถเช็ดล้างได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่นอนลมนะครับมีปัญหาอยากสอบถามพูดคุยนะครับก็เชิญติดต่อทางร้านได้นะครับยินดีให้คำแนะนำครับ ขอบคุณครับ